โอ้ย ลาแล้วโอ้ย ละน้องเอ้ยกันบุญหลายจังคอยพอ ไว้บุญน้อย แม่นบ่เห็นน้อย เอ้ยกันบุญน้อยแม่นบ่เห็นน้อย โอ้ย โอ้ยน้อยน้อย โอ้ย โอ้ยน้อย ละพ่อแม่เอ๋ยเพิ่นว่าคุณของพ่อแม่นั้นมีมากอะโค องค์พระโคเพิ่นเคยตัดสั่งเตือนเอาไว้เข้าต่อไปหรือเดี๋ยวนี้หรือนานมาในอดีตท่านสั่งแล้วบอกแล้วหลายครั้งจังคอยตายเพิ่นบอกว่าพ่อแม่ทั้งสองเป็นเจ้าของบุตตาสู่คนบนพื้นสร้างลูกมาหาเลี้ยงหนักเบาเอาใจใส่ เลี้ยงแต่น้อยจนถึงใหญ่พ่อแม่เป็นผู้เลี้ยงไว้สอนซ้ำว่าแนะนำสร้างปั้นแล้วสอนซ้ำไม่เว้นสัวกะทำดีพ่อแม่มีใจฮักเกิงตาสองข้างยกอันใดมาอ้างปุ่นป่านมันหายากพ่อแม่เอ๋ยพ่อแม่ฮักลูกหน่อยเหลือล้นเลื่อนประมาณเพราะว่าท่านเป็นผู้แต่งหรือปันสร้างบุตตามาครบสัวอันนอปันให้ทั้งกายใจว่าจะด้วยเหมือทุกอันเกียงมินลิ้นครบอาการ32ตลอดสิ้นปันในบ่ห่วงคืนให้ลูกแล้วทุกอย่างเหมือทั้งตัว ตั้งแต่หัวถึงตีนพ่อแม่ปันเอาไว้สิ้นสงสัย10 เดือนถ้วนเห็นสมควร นอคบเครื่อง โอ้ยออกจากท้องคุณแม่แล้วโอ้ยโน้มเขาให้อยู่กิน ส่วนใดๆทั้งสิ้นแต่ยังอ่อนตอนเด็กแขนขาเฮายังเล็กยางเดินบ่ทันใดพ่อแม่อุ้มมือประคองจงจองแขนขามียางบ่ได้เพิ่นยังอุ้มว่าเกลือโซนหัดให้นั่งนอนอีกยืนเดินเวลากินเวลานอนแม่สวยเหลือทั้งนั้นฟันบ่มีกินข้าวมันด่าเฮา กะเขียวซอย ยเวลาไทยและเงียวด้วยมารดาท่านได้เสร็จเองแสดงว่าลูกนั้นยังอ่อนนอนทุกข์คือนกนอนในหังเอาปีกคุมเพื่อตุ้มให้ลูกนอนสองข้างกลางเอิกพันแม่นลูกแม่ก็ฮักลูกหน่อยคนนั้นกะดังกันเว้าบ่เป็นการให้เวลานอนเอาใส่อูหิวอยากมายกใส่โจ กินนมแล้วแม่กอมกวย โอ้ยนอแม่นอนตื่นขึ้นปวดท้องไทยเอามาไงบนสองขามันดาเวทนาแต่เข้าหน่อยขาเป็นขอนงอยขี่เวลากินเอ้ยได้นอนเพ บนขาแม่อีกซ้ำคำเข้าเพิ่นปอนลงยอดน้ำด้วยเพื่อให้ลองลงคอใหญ่ขึ้นมาฝึกสอนทุกประการแม่นสองท่านให้ชำนาญเคยคล่องภาษาคนธรรมชาติพ่อแม่เอ๋ยพ่อกับแม่บ่คิดเอาค่าจ้างโอ้ยของใส่แต่อย่างใด พ่อกับแม่เลี้ยงลูกมาจนว่าได้ส่งไปสู่เรียนจบออกทำงานมีเงินเดือนคิดเด่นคุณแม่กินกาแฟให้คิดเด่นนมจู ของมารดาแต่น้อยน้อย อยู่ นั่งเก้าอี้คุยหมู่คิดเห็นคุณพ่อแม่บางเอ่ยผู้เล่าอุ้มเอ่ย แม่นเกียโซนน้อย ผู้เล่าอุ้มแม่นเกียโซนน้อย เอ้ย โอ้ยน้อโอ้ยน้อ โอ้ยคนฟังเอ้ย
บัดนี้ว่าโอ้น้อง สูสังให้มาฟังเอาไว้เด้อไทยเฮาพวกน้องพี่ ผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้ที่มารวมเจ้าห่วมงาน แขกต่างไกลไทยต่างบ้านในมาห่วมกองบุญนี้แล้ว สัตว์ละทุนปัจจัยหวังต่อไปวัดพายซอย สัตว์พามีหลายลอยรวมน้ำใจให้เป็นหนึ่ง ดึงเอาบุญส่วนนี้ไปให้แม่ผู้ตาย ตลอดน้องเอื้อยอ้ายสุมมูลูกหลานเหลน ทางพระสงฆ์องค์เน้นแผ่เมตตาดื้อถึงเจ้า มีทั้งอาหารข้าวไว้ของกินเจ้าเสียนต่อ โอ้ยมีเสื้อผ้าอาภรณ์ทั้งเครื่องกินเครื่องใส่กระเตรียมไว้คู่สู่แนว ปราสาทเพิงยอดแก้วหออาจหลังสูง มีลิงไล่กายกันพันเกี่ยวเหลียวดูแล้วมางามตาเอาดีถึงว่าละแล้วบัดนี้สิลองเอิญดอกเหือคาน ก่อนผู้ข้าสิได้เหียกเอิญดวงวิญญาณ นี่คือขันมาลาฟองทูบท้องเทียนไต ผู้ข้าขอขมาไว้อย่าเคืองใจเอาโทษอย่าได้โกรธผู้ข้ายามการเอิญให้ด่วนมา ว่าสาธุสาธุสาธุเด้อแดนจาตุมทั้งหาพญายมรักษาดาน ให้ปลดปล่อยดวงวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่มาเอาบุญมือนี่อย่าจำโซดอกใสตวน ยังบ่ถึงบ่อนหวนเลยสิกล่าววอนขาน เอิ้นเอาดวงวิญญาณพ่อผู้ตายไปแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณแก้วได้ยินเสียงเอิยเจ้าเอิ้นใส โอ้ยแม่เอ๋ยแม่ พ่อเอ๋ยพ่อสิอยู่ไกลหรืออยู่ไกลได้ยินเอิ้นให้ด่วนมา พวกลูกหลานได้แต่งบุญไว้ท่าให้มารับไปนำมีของหวานของข้าวหมากผู้ปูนเขียว มีของกินของใส่เพปลาไหลผ่าสะโล โอ้ยแม่เอ๋ยแม่มีของกินของใส่เพปลาไหลพร้อมสินมีพวกลูกหลานอยู่พี่ทำบุญให้มันสงหา ดวงวิญญาณยังบ่ถึงสันฟ้าลงอยู่ป่าโอ้ยคนเดียวบ่พอ โอ้ย32ดวงวิญญาณอยู่นำนาน้ำดอนอยู่ถึงภูถึงเขาให้ด่วนมาได้ยินเอิน อย่ามัวเปิ้นไปน้ำจุ่มนางเป็นซุ่มนางเป็นซุ้มเที่ยวมา คอ พ่อเอ๋ยพ่อแม่เอ๋ ยแม่มาไว้ไว้แน่ถอนมาเอาไว้จะส่วนบุญ หรือเจ้ามัวตั้งแต่บุญโมยินกูกเสียงขานสันบอง เลยกะวานพญาผมส่งข่าวไปหาเจ้า บอกให้เขาไขอาทางประตูเปิดปองให้เห็นทางของน้องสองข้างปองสีเดิน ให้ได้ยินกูกเอิ้นมารับเอากองบุญแน่ถอน ยาสุนอนหลับไหลบัดประตูเพิ่นไขอา คอยซุ้มนางป่ามาจูงแขนเจ้านั้น แลน มาเด้อ โอ้ยมาถึงบอนเป็นแปนขอให้เพิ่นนั่นสี่ทางให้ยาสุลง อีพ่อเอ๋ยขันมาหอดหัวให้ยาไปสนปากขาเด้อพ่อเอ๋ย อีแม่เอ๋ยขันมาหอดหัวนาอย่าไปสนปากเขาโอ้ยขันมาหอดหัวเราอย่าไปดีซ้อนกาย ทางลูกยิ่งลูกซ้ายซุ่มหมูโลนลานเลนเจ้านางรออยู่ทางกี หรือผีเฮือนบ่ไก่อาจทางประตูนั้นเปิดปองก็เลยห้องเหียกเอิญในผีบ้านเปิดไทย เจ้าอย่าได้ปิดปองทางเที่ยว ให้เพิ่นมาเอาบุญรับกุศลท่านไปพร้อม อีพ่อเอ๋ยเจ้าอย่าซ้อมคันดูสิ่งเวลาการสิเบิดก่อนมาไว้ไว้แน่ถอนเสียงของ4 โมงมา ฟังเสียงมงมงของเพื่อที่หนึ่งปัดดังมา เป็นสัญญาเด้อเสียงเตือนบอกให้ดวงวิญญาณหู เทื่อที่สองพญาผมเห็นอ้อมทางประภูมิอื่นมาบอกนี่คือบุญส่วนเจ้าลูกหลานได้เม่นแต่งนำบัดที่ซ้ำเสียงของมองเม่นที่สาม ขอให้องค์พระอินทามารับดวงวิญญาณเจ้า ขึ้นเมื่อเนาเมืองป่ากับกองบุญที่ได้ แต่ โอ้ยแม่เอ๋ยแม่ พ่อเอ๋ ยพอ ถึงยามเศร้ายามแลงให้มีคนอยู่ข้างขัวสายแม่นแจงวี รับกองบุญไปมือนี้เจ้าอย่าห่วงพะวงหลังเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อเจ้าอย่ามัวมาคิดห่วงลูกหลานอยู่ทางพี่ แดนสุขาวดีพรหมจารีสันสวรรค์พรหมสันที่สี่ นั่นบ่แม่นเมืองผีเมืองนรกกะบ่ใช่เป็นเมืองป่าเดินวิมาน สิกินท่านก็ได้อาหารทิพย์ก็มีหลาย มีหญิงชายปนกันขันดังเมืองกันเฮาพี่ แดนสุขาวดีพรหมจารีสันสวรรค์พรหมยมมาโลกบ่มีสุขคนโศกเศร้า โอ้ยแรงเศร้า อยู่สเตียนบ่มีเขื่อน แม่นสวนมุนอีพ่อเอ้ย อีเบเอ้ย โอ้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  โอ้โอ้ยละนา